โอเค สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิป นะครับ แนวทาง หวยลาวพัฒนาวันที่เจ็ดวันจันทร์ ก็คือวันนี้นะครับ แนวทางนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดเดียวกัน นะครับ ย้ำนะครับ เป็นชุดเดียวกันกับที่ผมลง ไปให้เมื่อวานนะครับ ก็ สิ่งที่แตกต่างก็คือคลิปนี้จะมีเสียง นะครับ แต่คลิปเมื่อวานไม่มีเสียง ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ โอเค ทีนี้ มาเข้าเรื่องเลยครับ ในงวดนี้ผมให้วิ่งรูดบนล่างเนี่ย ฟันไปที่เลขหก กับเลขศูนย์ นะครับ ฟันไปที่เลขหกกับเลขศูนย์ ตัวเน้นนะครับ นะครับ ก็จะได้แถวนี้นะครับ ตัวเน้น นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวกันนะครับ นี่คือแถวตัวกันนะครับ ทีนี้ นะครับ ถ้าใคร นะครับไม่ชอบ เลขที่ผมให้ในสิบชุดนี้นะครับ ก็เช่น ผมฟันวิ่งรูดเนี่ยบนล่างเนี่ยไปที่หก ก็ให้ทุกคนเนี่ยเติมเอาตัวเลขที่ตัวเองชอบนะครับหกอะไรหรืออะไรหก อีกตัวหนึ่งเป็นศูนย์ก็เติมเอาศูนย์อะไรหรืออะไรศูนย์นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเลขสามตัวนะครับ สามตัว ต่อมานะครับก็จะเป็นเลข สี่ตัว นะครับสี่ตัวนะครับ วิธีดูนะครับ ไอ้สี่ตัวเนี่ยเห็นไหมครับ วิธีดูหวยลาวนะครับ เอ่อผมสมมุติให้เป็นยังไงดี โอเค จะงงไหมเนี่ย ผลมันออกหกตัวใช่ไหมครับอันนี้คือเลขสมมุตินะครับ วิธีดู แต่ผมสอนวิธีดูผลหวยลาวนะ โอเค ก็เอาเป็นว่า นะ นะครับ อันนี้คือผลสมมุตินะครับสมมุตินะจะสอนวิธีดู บนล่างเนี่ยดูยังไงดูสามตัวบนกับสี่ตัวเนี่ยเขาดูกันยังไงนะครับก็ หลักๆเลยนะครับเขาจะเล่นกันแค่สี่ตัวนี้นะครับก็คือสาม สี่ ห้า หกนะครับ ไอ้เลข หนึ่งกับสองเนี่ย ตัดทิ้งไปเลยเขาไม่เล่นนะครับ ทีนี้ ก็จะแบ่งเป็น ไอ สามสี่เนี่ย มันคือล่างนะครับ เลขล่างนะครับสามสี่ ล่างนะครับสามสี่ กับอีกตัวหนึ่งบน บนเนี่ยมันคือคู่นี้ห้าหก นะครับ ห้าหก ทีนี้สามตัวนะครับเขาดูกันยังไงเนี่ยสามตัวเขาดูกันที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตำแหน่งนี้สี่ห้าหกนี่สามตัวนะครับ นะครับ สี่ตัวล่ะสี่ตัวก็ตรงนี้เลยครับตรงๆเลยครับสามสี่ห้า หก นะครับอันนี้คือ มาบอก วิธีดูเลขบนล่างสามตัวสี่ตัวของหวยลาวเขาดูกัน ยังไงนะครับ โอเค ก็ครับ ตามนี้นะครับคงเข้าใจนะทุกคนโอเค ก็ลบออกไปจะได้ไม่งงนะครับ โอเคนะครับสำหรับแนวทางนะครับก็จะมีประมาณนี้ครับหวยลาว ของวันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ มาร์คตัวเลข ไหนนะตัวเลขที่ผมชอบแล้ว ตัวเลขที่ผมชอบในวันนี้ครับเออจะเป็น ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ดอกจันมันเนี่ยสีแดงวันนี้นะครับ ส่วนสามตัว ก็จะเป็นพวกนี้ สามคู่นี้ นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนคลิปนี้ นะครับก็ ผลออกประมาณสองทุ่มยี่สิบถึงยี่สิบห้านาทีนะครับก็ขอให้ทุก ให้โพยที่ผมให้ไปเนี่ยก็ขอให้เข้านะครับในวันนี้นะครับโอเค ก็ ไม่มีอะไรมากครับคลิปนี้สั้นๆนะครับยังไงก็ ขอให้ทุกคนโชคดีในการเสี่ยงโชคนะครับ ก็ ยังไงก็ฝากนะครับติดตามช่องนะครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ โอเค